ใช่ไหม
ค่ะ
ธรรมะจัดสรรเพราะว่าไอตอนที่กลับมาจากอินเดียใหม่ๆเนี่ย คือเรากลับมาก่อนล่วงหน้าตั้ง 4-5 วัน ญาติโยมเขากลัวญาติโยมเขาจะเป็นห่วงก็เลยรีบกลับมา
ค่ะ
พอกลับมาปุ๊บก็ หมอเนี่ยเขาก็มาตรวจเช็คอุณหภูมิทุกวัน
จนหมอกลับ มาเจอหมอกลับ
ตรวจทุกวันเลย ก็พอดีช่วงนั้นกำลัง ไม่มีงานทำนะตกงาน ไม่มีงานทำก็พอดี สมเด็จ คือพระสังฆราชท่านมีบัญชา ให้วัดทั่วประเทศเนี่ย หาทางช่วยเหลือชาวบ้าน นะก็เลยได้แนวคิดว่าปรึกษากับทั้งผู้ใหญ่ทั้งหมอทั้ง พยาบาลทั้งหมดเนี่ยเฮ้ย เราจะ ตั้งโรงทานเนี่ยแจกข้าว กับชาวบ้านดีไหม หมอบอกดีผู้ใหญ่บอกดีดีหมดเลย ก็โอเค ทีแรก เขียนไปเลยโครงการว่าเราจะแจกประมาณวันละ200ที่ไหนได้มา500แต่เราก็แจก
ตอนแรกหลวงพ่อบอกว่าจะทำ3
ไปเรื่อย
วัน
ๆทีแรกจะทำ3 วันใช่ไหม
กลายเป็น1 เดือน แล้วก็กลายลามไปเรื่อยๆ
เนี่ยเป็นอย่างนี้ทีนี้ระหว่างที่เราแจกทานเนี่ยนะตั้งโรงทานเนี่ย มันก็มีเขาเรียกอะมี2เคส คือมีคนที่มาได้
ค่ะ
กับคนที่มาไม่ได้
คนมาไม่ได้ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม มันมาไม่ได้คือเขาต้องดูแลคนป่วยติดเตียงใช่ไหม
ค่ะ
แล้วซึ่งจริงๆแล้วสำคัญกว่าพวกนี้อีก พวกนี้ยังสามารถที่จะไปไหนมาไหนอะไรได้นี่คนป่วยติดเตียงนี่แล้วบางทีก็โยมเขาเอามาถวายมามอบให้กับวัดเนี่ยคือเป็นพวกแพมเพิร์สพวกอะไรพวกเนี้ยเราก็เลยเฮ้ย
นะ
มาคิดกันเอ้าปรึกษากันใหม่คือเราปรึกษากันประจำอะ ว่าวันหนึ่งอะมีปัญหาอะไรมีปัญหาอะไรที่เราจะแก้ไขไง ก็ปรากฏว่า มี คนป่วย
ค่ะ
คือเขารักษาอยู่แล้ว
ใช่
ที่ไม่ได้มา เราก็เลยคิดก็ดีเหมือนกันนะ เราทำโครงการ ไปดูแลคนป่วยติดเตียงกับคนแก่ดีกว่า
ค่ะ
ก็เลย
เกิดโครงการนี้ขึ้นมา
เป็นที่มาของโครงการ
เยี่ยมผู้ป่วย
หลวงพ่อมาเยี่ยมตั้งชื่อซะดีเลย
หลวงพ่อมาเยี่ยม
จริงๆแล้วมันมาปัญหาเราเนี่ยมันมาจาก ปัญหาก็คือโควิด
ค่ะ
ตั้งแต่ที่ต่างประเทศแล้วก็มาที่นี่มันก็ยังมีปัญหาอยู่ นะ ทีนี้เรา พอแจกไป ทีนี้ไปเยี่ยมคนป่วยไปก็ เขาดีใจอ่ะ
อืมใช่
นะสังเกตดูดีใจอะไร เขาก็อยากให้ไปเยี่ยมอีก ทีนี้ว่าไปเยี่ยมเนี่ยเราก็ คือหมอเนี่ยเขารักษาคนทางด้านร่างกายอยู่แล้วเขารักษาอยู่แล้ว
ร่างกาย
เพียงแต่ว่าเราไปเสริมในด้านจิตใจให้เขา
ค่ะ
แล้วก็ไปเยียวยา
ไปเยียวยาให้เขา เป็นลักษณะนี้นี่เขาเป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วเขาจะต้องไปดูแลลูกบ้านไปดูแลคนป่วยดูแลอะไรลักษณะอย่างนี้ รักษาทั้งกายด้วยใจด้วย คือมันเป็นหน้าที่มันเป็นความชอบธรรมที่เราต้องทำ เนี่ยมันที่มาที่ไปมันเป็นอย่างนี้ ทีนี้ว่า จากที่ไปเยี่ยม มันก็จะมีเคสที่
หลากหลาย
หลากหลายแล้วก็คนป่วยเขายังไงความต้องการหรืออะไรคนป่วยเนี่ยเขาต้องการยังไง
ค่ะที่ เวลาเราไปเยี่ยมนะคะสิ่งบางทีสิ่งที่เขาคาดหวังถ้าเกิดอย่างเราไปเยี่ยมนี้มีตั้งแต่คนที่แบบลำบากยันคนที่ว่ามีอันจะกินแต่ว่าสิ่งที่
แต่ก็อยากให้ไปเยียวยาอะไรเงี้ยอยากให้ไปเยี่ยมบ้าง
ใช่ ก็คือ สิ่งที่เราต้องมีให้เขาเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระเขาก็ถ้าเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็อาจจะเป็นพวกแพมเพิร์สเป็นอาหารทางสายยางหรือว่าเป็นแผ่นรองอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ติดเตียงนะคะเราอาจจะมีเป็นพวก walker เพื่อช่วยพยุงการเดินหรือว่าเป็นรถเข็นที่เขาสามารถไปทำกิจกรรมอื่นๆได้สะดวกเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระญาติอะค่ะ
แล้วนี่เขาก็มีนะบางคนเนี่ย เราให้เขาไปแล้ว เมื่อเขาไม่ได้ใช้แล้วเขาก็เอามาคืน
ค่ะ
เอามาให้เราก็ได้
ก็ให้คนอื่นต่อ
ถ่ายเทตลอดไปอย่างนี้ ถ้าใครมีอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะเอามา
บริจาคไว้ได้
บริจาคให้กับทางวัดหรือให้มาให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยได้เขาก็จะได้ดูแลได้ต่อไป
รพสต
ค่ะ
โครงการ ก็ของเนี่ย ก็พอเรา ตอนนั้นเราแจกทานนะ
ค่ะ
ของเราเยอะมีทั้งข้าวสารจาก พระสังฆราช ข้าวสารอาหารแห้งอะไรต่างๆเนี่ยเราไปให้คนป่วยด้วยอะไรด้วย เนี่ยมันก็ต่อเติมขึ้นมาเป็นอย่างนี้ นี่ต่อไปมันจะต้องมียา
ค่ะ
แล้วจะมีอาหารเสริม
ค่ะ
มีวิตามินอะไรพวกเนี้ย
ใช่ค่ะ
ทีนี้บางสิ่งบางอย่างเขาเราแจกทานไอ้ตรงนั้น มันอาหารข้าวสารอาหารแห้งอะไรมันก็อย่างหนึ่งแต่ว่าคนป่วยมันก็อีกอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เพราะบางทีมันมี อุปกรณ์ที่มันไม่เหมือนกัน
ใช่
เนี่ยถ้าสมมติว่าถ้า ใครมีของที่มันใช้แล้วเช่นเป็นเตียง นะ
เป็นที่นอนลมเป็น
walker
walker เป็นรถเข็น
เออ
หรือว่าเป็นอุปกรณ์อื่นๆนะคะเป็นพวกแพมเพิร์สที่ว่าเขาไม่ได้
ไม่ได้ใช้แล้ว
เหลือ ไม่ได้ใช้แล้วบางทีบางบ้านก็สต็อกไว้เยอะอย่างเงี้ยหรือว่าใครมีใจบุญอยาก
ครับ
ร่วมในโครงการหลวงพ่อนะคะก็สามารถที่จะร่วม
บริจาค
บริจาคกับหลวงพ่อได้
ได้หรือโทรมาก็ได้
ค่ะหรือโทรมาแจ้งที่รพสตก็ได้ค่ะเรายินดี
โทรมาก็ได้
รับ นะคะแล้วก็เพื่อเป็นสะพานบุญแบ่งปันให้คนป่วยคนญาติคนป่วยแบ่งเบาภาระเขาได้
ครับแล้วบางทีถ้าเหลือเราก็เข้ามูลนิธิหรือเข้า ขยับขยายต่อไปได้ เยอะเพราะว่าที่จากที่เราทำ เราก็ได้ข่าวทราบข่าวว่ามีพระ เยอะเลย
ค่ะ
ที่ทำหน้าที่แบบนี้อยู่แล้วไปดูแลคนป่วยไปเยี่ยมเยียนคนป่วยไปให้กำลังใจคนป่วยอยู่แล้ว นะก็เป็นสิ่งที่ ดีใครเห็นว่าโครงการนี้ดีก็ ช่วยกันสนับสนุนให้อะไรต่อไป นะครับหรือใคร ต้องการให้ เราไปเยี่ยมคนป่วยเราก็ยินดีนะ
ค่ะถ้า
นอกสถานที่อย่างเงี้ยเราก็ไม่ ได้สังเกตว่าไม่ได้ต้องไปกำหนดว่าต้องเป็นที่นี่ต้องที่นั่นอะไรทำนองนี้
แต่จริงๆโครงการเราไม่ได้เน้นเป็นผู้ป่วยอย่างเดียวนะคะหลวงพ่ออย่างผู้สูงอายุที่อยู่บ้านบางบ้านเขาแข็งแรงแต่เขาก็หลวงพ่อมาเยี่ยมบ้านนี้ฉันอยากให้มาเยี่ยมบ้านฉันบ้างก็คืออยากให้หลวงพ่อมาก็จะเป็นกำลังใจอย่างหนูสังเกตบางบ้านที่เราไปนะ
เออ อ่า
ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยญาติเขาปลื้มใจนะคะอย่างบ้านวัดบางอ้อยช้างวันนั้นนะแบบร้องไห้ตาแดงเลยอ่ะเขาแบบดีใจอะค่ะเขาบอกไม่ตั้งแต่ดูพ่อมาเป็น20กว่าปีพ่อติดเตียงเนี่ยยังไม่เคยเห็นว่ามีหลวงพ่อมีพระมาเยี่ยมอย่างนี้
เออ ครับเนี่ย
ค่ะเขาดีใจเขาภูมิใจ
คือ ชะตาชีวิตของเรามันไม่แน่เมื่อวันซืนนี้ก็ ใช่ไหม วันก่อนเราไปเยี่ยม
เยี่ยม
ภรรยาแต่คนที่เสียชีวิตก็คือสามี
ภรรยา คือสามีคนดูแล
<laughs> คือมันไม่แน่
ใช่ใช่
ว่าใครจะไปก่อนใครใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ
ค่ะ
คนเราเนี่ยเกิดมาแล้วมันหนีความตายไม่พ้นหรอก เราก็ต้องไปดูได้เห็นการแก่การเจ็บการตายการแก่การเจ็บการตายการแก่การเจ็บการตายแล้วตอนเรา ปฏิบัติทำสมาธิอยู่เนี่ย บางทีมันแวบเข้ามา
ค่ะ
ทำให้เราได้เห็นสัจจะ ว่า ชีวิตคนเรามันแค่นี้ เกิดแก่เจ็บตาย เนี่ย อาตมานี่เกิดมาแล้วมันก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายแล้วโยมนี่ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไหม
ค่ะ
นี่ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไหมเหมือนกันแสดงว่าเนี่ยเพื่อนกันหมดอะเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นชาติไหนศาสนาไหนมันก็เป็นแบบนี้คือนี่คือธรรมชาติของชีวิต
ค่ะ
นะครับ ก็ขอ เนี่ย ส่งข่าวมาให้ญาติโยมได้รู้ข่าวนะครับว่า หน้าที่ของเรา ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆ
และอีกอย่างหนึ่งนะคะผู้ใหญ่อย่างนอกเหนือจากคนที่รพสตดูแลเป็นผู้ป่วยเป็นผู้สูงอายุที่อยู่บ้านอย่างเงี้ยเราอยากจะขยายการดูแลไปถึงคนที่ด้อยโอกาสในชุมชนอย่างเนี้ยอย่างผู้ใหญ่เขาจะมีข้อมูลว่าบ้านเนี้ยเขาลำบากไม่สามารถ รายได้น้อยดูแลตัวเองลำบากอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องมีปัจจัยสี่เป็น
ได้ไม่เป็นไร นี่ไงตรงนี้
สิ่งของจำเป็นอาหาร
ก็เราก็ทำมาตลอดนะ
ให้อะไรไปสนับสนุนค่ะ
ใช่
เราก็ทำมาไม่ได้รังเกียจไม่ได้อะไร นี่คือ
แต่เนี้ยตอนเนี้ยมีบ้านหนึ่งอ่ะบ้านเนี้ยแต่กลัวหลวงพ่อจะรับไม่ไหว
มันธรรมะจัดสรร
บ้านญาติติ่งอ่ะ ที่ชอบด่า
อ๋อ
ใช่กลัวหลวงพ่อจะรับไม่ไหว
ก็ไม่เป็นไรเขาด่าก็ ไม่มีปัญหาอะไรเขาด่าเดี๋ยวเขาว่าเขาเหนื่อยเอง
แล้วก็ เสื้อผ้าไม่ใส่หลวงพ่อจะนุ่งแต่แพมเพิร์ส
จริงๆโยม ไอ้ที่เขาด่าเราเนี่ยจริงๆเรา
ไม่เขาไม่ได้ด่าเราหลวงพ่อเขาจะด่าแบบอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ เราถูกด่าเนี่ยเราต้องดีใจนะ เราได้บุญ เราอโหสิกรรมไง
ค่ะ
เราอโหสิกรรมให้เขาเขาเรียกอภัยทานได้บุญได้บุญแต่ใหม่ๆมันจะทำยากแต่พอนานๆนานๆเข้าเนี่ยเฮ้ย ได้บุญจริงๆนี่ครับ แล้วมีอะไรที่เราจะแนะนำอีกไหม
เขาก็บอกว่า นะครับเขาบอกว่าทำไมไม่พามาเยี่ยมบ้างอะไรเงี้ยบอกว่ากลัวหลวงพ่อจะรับไม่ไหว
ไม่เป็นไรลองดูได้นี่
รอบหน้ารอบหน้า
รอบหน้ารอบหน้าแล้วกันหลวงพ่อ
เรา ได้มีอะไร มาเลยเป็นแต่ว่าเราก็บอกมาว่า จะต้องใช้อะไรบ้าง
ค่ะ
ใช่ไหม
อันเนี้ยแพมเพิร์ส
สิ่งที่เราเป็นเพิร์
บ้านเนี้ยแพมเพิร์สเป็นหลัก
ได้ โอเคเนาะ
ค่ะ
โอเค